ถ้าเราจะซิกิรด้วยคำว่า ฮู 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 ได้ไหม ตะฮลีลนะ ซิกิรหมายถึงตะฮลีลนะ ฮู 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 ได้ไหม ฮู ตรงนี้หมายถึงฮุวะแหละ ฮุวะ อิซิมมุดมัร ซึ่งมันจะรอเยาะหมายถึงฮุวะนะ หมายถึงอัลลอฮ์แหละ หมายถึงพระองค์ท่าน ฮู แต่เราจะอ่านวะกัฟตัววาวตัวสุดท้ายมันก็ต้องตายแหละ กลายเป็นฮู เข้าใจนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะงง ทีนี้เขาถามว่าเราจะซิกิรด้วยคำว่า ฮู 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 ได้ไหม มันเร็วแหละ ถ้าซิกิรฮูนะ ปกติถ้าเราซิกิร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ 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 มันใช้เวลานิดนึง แต่ถ้าเราซิกิร ฮู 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 มันง่ายนิดเดียว พี่น้องฟังนะครับ พี่น้องฟังให้ดี ฟังให้ชัด ฟังให้ถนัดถนี การซิกิรเนี่ย อุลามะเขาจะสังคายนาอธิบาย แบ่งออกเป็นสามระดับ ฟังให้ดีนะ สามชนิด สามประเภทคน หนึ่ง ประเภทแรก ประเภทคนมุบตะดี ประเภทที่สอง คนระดับมุตะวัสซิต ประเภทที่สาม คนระดับมุนตะฮี ที่อุลามะอธิบายมุบตะดี มุตะวัสซิต มุนตะฮีนี่หมายถึงในหลักตะซาวุฟนะ เพราะการซิกิรเนี่ย คนที่ขยันกับการซิกิรคืออะห์ลีตะซาวุฟ อะห์ลีตะซาวุฟเนี่ยว่างไม่ได้ ซิกิรอย่างเดียว ใครจะวุ่นวายยังไง ก็ไม่สน ให้เขาในแต่ละวันมีเวลาได้ซิกิร เขาก็พอใจแล้ว ใครจะแย่งธุรกิจนู่นนี่ จะหักเหลี่ยมกันอย่างงู้ จะหักเหลี่ยมกันอย่างนี้ จะเกทับอย่างนั้น จะฟันกำไรอย่างงู้ ก็หาสนใจไหม ในแต่ละวันเขาให้มีเวลาได้ซิกิร นั่นอะห์ลีตะซาวุฟ ที่พูดในตะซาวุฟจริงนะครับ ตะซาวุฟจริง <laughs> ไอ้ตะซาวุฟแกล้งอ้างอันมันไม่ใช่นะ ตะซาวุฟจริงที่พูด ทีนี้ถ้าคนระดับมุตะวัสซิต ระดับมุบตะดี ระดับล่างของตะซาวุฟ อุลามะวางกรอบให้ซิกิรด้วยคำว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นี่คืออาศัยเดิมของซิกิรเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นในอัลกุรอานก็มา ฟะลัมอันนะฮู ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่ว่าจะเป็นในหะดีษที่บอกว่า อัฟดอลุซิกรี ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เหมือนกัน นี่คืออาศัยเดิมของซิกิรเลย ฟุกอฮะก็จะซิกิรอย่างนี้แหละ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ คนทั่วๆ ไป คนอาวามทั่วไปทั่วโลกจะซิกิรกันอย่างนี้ เช่นเดียวกัน คนมุบตะดีของวิชาตะซาวุฟ หมายถึงยังไงคนมุบตะดีครับ หมายถึง มุบตะดีตะซาวุฟเนี่ย คือคนเนี่ยนะเรียนตะซาวุฟระดับพื้นฐาน เข้าใจอย่างถ่องแท้และระดับพื้นฐาน และสามารถขจัดคุณสมบัติไม่ดีของหัวใจออกไป ไม่ว่าริยะ ไม่ว่าอุจุบ ไม่ว่าฮาซัด ไม่ว่าตักกับบร ไม่ว่าอะไรต่ออะไร สิ่งเหล่านี้ไม่มี นั่นคือมุบตะดีนะ นั่นระดับล่างที่สุดของตะซาวุฟ ถ้ายังขจัดไม่ได้ ไอ้เรียนนะ เรียนผ่านมาแล้ว หลักระดับของมุบตะดีเรียนมาหมดแล้ว นู่นนี่นั่น อย่างงู้อย่างงี้อย่างนั้น เรียนหมดแล้ว แต่ยังไม่สามารถขจัดออกคุณสมบัติไม่ดีในหัวใจ เช่น ฮาซัด หรือตะกับบรได้ในหัวใจ คนนั้นยังไม่ได้เข้าระดับมุบตะดีในหลักตะซาวุฟ เข้าใจนะครับ ท่านอย่าเข้าใจว่าง่ายนะ หลักตะซาวุฟนะ ไม่ง่ายเลยแหละ เลยในยุคปัจจุบัน เราไม่ต้องชะเง้อหาคนระดับมุตะวัสซิต หรือเราอย่าไปคิดฟุ้งไกลไปไกลจะหาระดับมุนตะฮีเลย ระดับมุบตะดีเราค่อนข้างหายาก แต่ถ้าสมัยก่อนก็ลุยหมด แต่สมัยปัจจุบันนี้ค่อนข้างยากนะครับ ถามว่าทำไม นี่คือพูดตามวิชาการนะ จะไม่นับการแต่งตัว แต่งองค์ทรงเครื่องนะ ไม่นับนะ ไอ้การแต่งตัวใครก็แต่งได้ สรบานคุณจะพาดกี่ผืน อย่าว่าแต่บนหัวคุณ บนหัวแพะก็ติดสรบานนั้น ฉะนั้น สรบานไม่ใช่ตัวชี้วัด janggut ก็ไม่ใช่ตัวการันตี ถ้า janggut เป็นตัวการันตีตะซาวุฟ แพะก็เป็นอะห์ลีตะซาวุฟ เพราะแพะ janggut ก็ลุย เข้าใจนะครับ ฉะนั้นคำว่าตะซาวุฟหมายถึงคนสะอาด สะอาดตรงนี้หมายถึงหัวใจของเขานั้นสะอาด ซาฮิดเต็มหัวใจ ฮัซัดไม่มี ตะกาบุรไม่มี อุญุบ ริยะไม่ต้องพูดถึงไม่มี นั้นเพิ่งระดับล่างที่สุดของวิชาตะซาวุฟ เข้าใจนะ ถ้าตราบใดยังไม่สามารถขจัดคุณสมบัติฮัซัดหรือคุณสมบัติตะกาบุร จงรู้เถิดว่าท่านยังไม่ได้อยู่ในระดับมุบตะดีของตะซาวุฟด้วยซ้ำไป ท่านยังไม่พ้นด้วยซ้ำภาคฟัรดูอีนของวิชาตะซาวุฟ เลยอย่ามาโกหกเลยว่าถึงขั้นมุรชิด อย่าเลย มันเป็นไปไม่ได้ นี่คือความจริงนะครับ วิชาการคือวิชาการนะครับ ทีนี้เมื่อขจัดได้แล้ว สมมุติไม่มีแล้ว สิ่งเหล่านั้นไม่มี ก็เริ่มปฏิบัติตัวการซิกิรของอะห์ลีตะซาวุฟ อย่างต่ำที่สุด 12,000 ครั้งในแต่ละวัน คำว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ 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 12,000 ครั้ง และใครเป็นคนกะเกณฑ์นะ 12,000 ครั้งนั้น ถ้าไม่ถึงไม่ได้หรือไง พี่น้องฟังนะ นี่ผมดักแล้วแหละ เพราะผมรู้คนฟังต้องมีในหัวใจมาคำนี้ มาความสงสัยนี้ก็ต้องมี เอ๊ะ ใครเป็นคนวาง คนที่วางกรอบก็อะห์ลีตะซาวุฟ เหมือนกับคนที่เป็นผลิตรถยนต์ เขาก็กะเกณฑ์ถ่ายน้ำมันเครื่อง เครื่อง 2,500 น้ำมัน 4 ลิตรครึ่ง ถ้าไม่ถึง 4 ลิตรครึ่งมันจะมีปัญหา ใครกะเกณฑ์นั้น ก็อะห์ลีเครื่องจักรกลเขากะเกณฑ์ เช่นเดียวกัน การซิกิร ใครกะเกณฑ์ อุลามะอะห์ลีซิกิรเป็นคนกะเกณฑ์ เข้าใจนะ ถ้าเกิดการซิกิรของเราไม่ถึง 12,000 ไม่ได้บุญหรือไง ไอ้เรื่องได้บุญ คุณซิกิรวันละครั้งคุณก็ได้บุญ แต่ที่พูด 12,000 ครั้ง ระดับของคนที่อยู่มุบตะดี ที่จะเข้าในกรอบของอะห์ลีตะซาวุฟ ที่ระดับมุบตะดี เข้าใจนะ คุณต้องแยกแยะให้ออกนะ ไอ้เรื่องผลบุญมันได้อยู่แล้ว คุณซิกเกตเท่าไหนมันก็ได้เท่านั้นแหละ <laughs> ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้เข้าใจ ตะซาวุฟเข้าใจหมดแล้ว ขจัดอะไรคุณสมบัติไม่ดีในหัวใจหมดแล้ว แต่เราเนี่ยนะ ซิกเกตไม่ถึงเว้ย เรายังแค่ซิกเกตวันแค่ 300 หรือมากกว่า 300 แต่ไม่ถึง 12,000 ก็แสดงว่าเราเป็นแค่อะห์ลีตะซาวุฟ แต่ยังไม่ได้อยู่ในกรอบการซิกเกตของอะห์ลีตะซาวุฟ เข้าใจหรือยัง แต่ถ้าฟุกอฮะเนี่ย วันหนึ่งให้ได้ 300 เท่านั้นเองฟุกอฮะ ถ้าไม่ได้ 300 แสดงว่าเป็นฟุกอฮะที่รู้ฮุกม แต่ไม่อามัลซิกเกต นั่น 300 นะ ฟุกอฮะนี่นิดเดียวหรอก <laughs> แต่เราระดับฟุกอฮะไม่รู้มันจะติดหรือเปล่าเลย เรื่องของเรื่องนั่น ทีนี้พี่น้องเข้าใจแล้ว อ๋อ นี่ระดับมุบตะดี ทีนี้พอเป็นมุตะวัสซิตล่ะ มันก็ต้องมากกว่านั้น มุนตะฮีมันก็ต้องมากกว่านั้น เลยอะห์ลีตะซาวุฟ ชีวิตของเขาในแต่ละวัน เขากินน้อย นอนน้อย ไม่อยากจะมีชื่อเสียง ไม่อยากจะโด่งดัง ไม่อยากจะเด่นดัง ไม่อยากจะเด่น ไม่อยากจะนำหน้า ไม่อยากจะอะไรทั้งสิ้น ในแต่ละวันให้ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ นั่นคือสุดยอดความสุขของเขา เข้าใจนะ เป็นเช่นนั้นแหละ พอนานเข้านานเข้า อัลลอฮ์จะให้รู้ในสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปไม่รู้ อัลลอฮ์จะให้เห็นในสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปไม่เห็น ถึงบางคนเป็นถึงขั้นอะห์ลีกาชัฟก็มี นี่บางคนว่า เป็นไปได้ พันนู่นพันนี่ นั่นแต่ให้เขาพูดไป เพราะเขาไม่ได้เรียนศาสนา <laughs> ถ้าเขาเรียน เขาเรียนภาคฟัรดูอิน เยอะแยะมาก บรรดาอะห์ลีกาชัฟ บรรดาอุลามะอุลลอฮ์ ที่รู้เรื่องโดยที่เราไม่ต้องเล่า เขาบอกให้เราเองเลย เราไปทุกข์ร้อนจะไปหาให้เขาช่วย ไอ้เราทำท่าจะอ้าปากเล่าเราทุกข์ร้อนอย่างนี้ ไม่ทันจะเล่า มันก็บอกแล้ว นั่นหมายความว่าไงนะ นั่นไง หมายความว่าเขา อัลลอฮ์ให้เขารู้แล้ว เราไม่ทันเล่าเลยเขารู้แล้ว ทำไมถึงอัลลอฮ์ให้เขารู้ คนอื่นอัลลอฮ์ไม่ให้รู้ เพราะเขาเนี่ยนะผูกพันกับอัลลอฮ์ตลอดเวลา ในขณะคนอื่นไม่ได้ผูกพัน เข้าใจหรือยังทีนี้ เขาซีเกตวันเป็นหมื่นๆ เป็นหลายหมื่น ในขณะที่คนอื่นไม่ได้ซีเกตถึงเป็นหมื่น นั่นแหละที่อัลลอฮ์ให้เขา อัลลอฮ์ไม่ให้คนอื่นเพราะอะไรล่ะ เจอคำถามนี้ต้องอธิบายยาวหน่อยนะ <laughs> ไม่เป็นไร เราต้องการความกระจ่าง ทีนี้พี่น้องดูนะครับ นี่จะสมมุติให้ฟัง สมัยแต่ก่อนนู่น หลายหลายคนเล่าก็เหมือนกันหมด และประวัติที่เราเรียนก็มันดังเป๊ะตรงกับที่เราเรียนมาเหมือนกัน <laughs> สมัยก่อนในระนอง สมัยหลายสิบปีที่แล้วเนี่ย ประธานคนแรกเขาเรียกว่าโต๊ะยีซิน โต๊ะยีซิน ทีนี้สมัยที่แกเป็นประธาน มันก็เหมือนกับสมัยไหนๆ และชาวบ้านมันก็ต้องมีการโต้เถียงกันเรื่องธรรมดา มนุษย์นี่มันจะมีเรื่องการทะเลาะอยู่เรื่อยแหละ ทีนี้พอมีปัญหา ขึ้นจังหวัด พอขึ้นจังหวัดก็มานั่งทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยก็มา <laughs> ทีนี้โต๊ะยีซีเนี่ยนะ พอแกอยู่หัวโต๊ะนะ เขายังไม่ทันเล่าที หลายๆ คนพูดเหมือนกันนะ แกโจทย์เลย เออ มึงอย่ามาเถียงเขา ถ้ามึงผิดนะ มาอับเขาตะ ทุกอย่างจะได้จบ ไอ้ตัวนู้นก็กลัวเสียหน้าเลย ไม่ยอมรับ โอ้ย ไม่ ท่านไม่ได้สอบสวนที่ท่านรู้ ผือว่าเราผิด โต๊ะยีซินก็เล่าเลย สาเหตุมึงทำนั่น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  ไอ้คนนั้นหน้าเสียเลย เห็นไหม ไม่ทันจะเล่า โต๊ะยีซินโจทย์แล้วเลย บางคู่ล่ะ บางคู่กรณีล่ะ มาอีก โต๊ะยีซินโจทย์อีก ตัวนั้นแหละผิด เป็นคนก่อเรื่อง มาอับเขาเสีย จะได้จบจบ เถียงเหมือนกัน ก็เสียหน้า <laughs> โต๊ะยีซินว่า ไอ้นี่มึงนี่นะ ปากแข็งนะ สมัยก่อนนี่มันจะมี ไม้ขีดตรานักมวย ตราพริกที่เป็นกล่อง พี่น้องนึกออกไหม เด็กสมัยนี้ก็ไม่รู้จักแล้ว แต่รุ่นพวกเรายังจำได้อยู่นะ ตอดมาก้านเล็กๆ ก็ จุดนะ ติดซอ โต๊ะยีซีนก็เลยเอาก้านนั้น ก้านไม้ขีดนั่นแหละ ตั้งไว้ ถ้ามึงถูกนะ กูกล่าวหามึง ถ้ากูพูดผิด มึงเป็นคนถูกนี่ แต่กูว่ามึงผิด มึงไม่ได้ก่อ แต่กูว่ามึงก่อ อันนี้ก้านไม้ขีดเนี่ยมึงยก ถ้ามึงยกรอดแสดงว่า ใช่ มึงไม่ใช่คนผิด คนนั้นก็ยิ้มเลย <laughs> ยิ้มนึกในใจ เอ๊ะ ก้านไม้ขีด เราจับจอบ จ้วกดินทุกวัน ก็จับแล้วเอื้อม ดึงยังไงก็ไม่ขึ้น โต๊ะยีซีนว่าเห็นไหม ทีนี้มึงยอมรับหรือยัง คนนั้นก็ยอมรับว่า เออ แกผิดจริงนั่นแหละ ทีนี้คายความจริงออกหมดเลย เห็นไหมครับ นั้นแกไม่ใช่ว่าเป็นวะลีเต็มตัวนะ ถ้าเป็นวะลีเต็มตัว มัน อัลลอฮ์จะให้รู้มากกว่านั้นอีก เหมือนวะลีที่ชื่อฮูดในสมัยนบีอิบรอฮีม อันนี้จะเล่า อันนี้วะลีเต็มตัวเลย วะลียุลลอฮ์ ในสมัยนบีอิบรอฮีม นี่ผมไม่ใช่เล่าเรื่องตาสีตาสานะ เล่าเรื่องนิยาย เรื่องน้ำเน่านะ ไม่ใช่นะ สิ่งที่ผมเล่าเนี่ย มีระบุ มีบอกชัดเจนในกิตับกิซอซุลอัมบิยา เรื่องของเรื่องเนี่ย นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม เป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของนัมโรด นัมโรดนี่รวยเอา รวยเอา มีคนสวามิภักดิ์มากมายเยอะแยะก่ายกองซะหมด นักรบมีเป็นล้านๆ นัมโรดนะ และมีทรัพย์สินมากมายเหลือเกิน นัมโรด ในขณะที่นบีอิบรอฮีมนั้นน่ะ จนแสนจน แต่ก็พอใจนะ กับสิ่งที่พระองค์ให้กับแกนะ พอใจกับที่ได้ภรรยาที่แสนดี ซิตีซารอนะ อยู่มาวันหนึ่ง พูดมาในใจของนบีอิบรอฮีมว่า บนโลกใบเนี้ย ผมน่าจะจนที่สุดในโลก ในใจนบีอิบรอฮีมพูดขึ้นมา <laughs> พูดขึ้นมา ทีนี้ญิบรออีลลงมาเลยครับ ลงมา ยารอซูลุลลอฮ์ อัลลอฮ์ฝากสลามให้ท่าน และก็ให้ท่านนั้นนะขึ้นบนภูเขานู้น ญิบรออีลก็ชี้นู่น ท่านเห็นไหมบนภูเขานู้น นบีอิบรอฮีมก็พยักหน้าเห็น เห็น เห็น ท่านไปบนภูเขานั้น ตามคำสั่งของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะบอกอะไรท่าน ท่านขึ้นไปบนภูเขานั้น เดี๋ยวจะไปเข้าใจว่าอัลลอฮ์อยู่บนภูเขานั้น lawan อย่าคิดอกุศลแบบนั้นนะ อัลลอฮ์มีก่อนภูเขานะ ทีนี้นบีอิบราฮิมก็ไต่เต้าขึ้น ระหว่างทางเจอนู่นนี่นั่น จะไม่เล่าเดี๋ยวเสียเวลา พอไปถึงที่ยอดเขา ก็ไปเห็นคนใหญ่โต นั่งแล้วก็หลับตาซิกเกตอยู่ หลับตานี่นบีอิบราฮิมเห็นกับตานี่ ซิกเกตอยู่ นบีอิบราฮิมเห็น เอ๊ะ แปลกใจ คนอะไรมันใหญ่โตขนาดนั้นวะ แล้วก็หลับตาแล้ว เอ้ย แปลกจัง นบีอิบราฮิมก็ให้สลาม อัสสลามุอะลัยกุม คนเหล่านั้นก็ตอบ วะอะลัยกุมุสสลาม ยารอซูลัลลอฮ์ ยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ เฮ้ย ไอ้โต๊ะแกนี่รู้พรือว่าฉันเป็นศาสดา เห็นไหมล่ะ ทีนี้นบีอิบราฮิมก็ถาม และเจ้าตอบสลามฉัน และเจ้ารู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นรอซูลุลลอฮ์ คนนั้นก็เลยบอกว่า ฉันเนี่ย ที่ฉันรู้เพราะอัลลอฮ์บอกฉันว่าท่านนั้นน่ะ ศาสดาของเขาจะมา ฉันก็เลยรู้ว่าท่านคือศาสดา นบีอิบราฮิมก็ถึงบางอ้อ เห็นไหมครับ นั่นจะบ่งบอกว่า สิ่งเร้นลับที่พระองค์อัลลอฮ์จะให้กับใครก็ได้ หรือฮิกมัตอื่นๆ อีกมากมาย ที่อัลลอฮ์ไม่ให้กับคนนี้ไปให้กับคนนู้น เยอะแยะตะแปะสมุด อัลลอฮ์ก็ยังบอกในอัลกุรอาน ยุติลฮิกมะตะมันยะชา พระองค์จะประทานฮิกมัตให้กับคนที่พระองค์ประสงค์ ทีนี้นบีอิบราฮิมก็มองรอบๆ ของผู้ชายคนนั้น ก็ถามด้วยนะ เจ้าชื่ออะไร ผู้ชายคนนั้นแกบอกว่า ผมชื่อฮูด ไม่ใช่นบีฮูดนะ ฮูดนี่ฮูดวะลียุลลอฮ์ นบีฮูด นบีฮูดนู่นรอซูล อันนี้วะลี ทีนี้นบีอิบราฮิมก็ถาม หลังจากที่ดูรอบตัวไม่เห็นมีอะไร ก็ถามว่าบ้านเจ้าอยู่ตรงไหน เจ้าอยู่กับใคร เจ้าอยู่ยังไง คนนั้นก็บอก อยู่คนเดียวแบบนู้นแบบนี้ ถ้าฉันจะไปด้วย อยากไปรู้จักบ้านเจ้าจะไปไหมล่ะ จะให้ไปไหมล่ะ ฮูดนั้นบอกว่า ถ้ารอซูลุลลอฮ์ไปบ้านฉันก็ดีแหละ แล้วนบีอิบราฮิมก็เลยว่า ถ้างั้นก็ไป ฮูดนั้นก็พานบีอิบราฮิมไป พอไปที่บ้าน ถึงบ้านฮูดนั่นแหละ นบีอิบราฮิมก็มองในบ้าน หม้อสักลูกก็ไม่มี <laughs> จานสักใบก็ไม่มี ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรสักอย่าง สิ่งที่นบีเห็น นบีอิบราฮิมเห็นก็คือไม้เท้าแห้งๆ ดุ้นหนึ่ง กับสาดเก่าๆ ขาดรุ่งริ่งรุ่งริ่งผืนหนึ่ง และก็เครื่องปั้นดินเผาคล้ายๆ กับถ้วยอันหนึ่ง เท่านั้นแหละ เลยนบีอิบราฮิมพูดขึ้นมาในใจ โอ้ ฉันคิดผิดแล้วว่าฉันนี่นะจนที่สุดในโลก คนนี้ยังจนกว่าฉันเลยนี่ ทีนี้นบีอิบราฮิมก็แปลกใจอีก เอ๊ะ แล้วแกมีอยู่เท่านี้ แล้วแกดำรงชีวิตยังไง แกกินอะไรวะนี่ มองซ้ายมองดูรอบมันเจอเท่านั้นจริงๆ ก็เลยพูด เฮ้ ฮูด ตนพาแขกมาที่บ้าน และตนไม่คิดจะเลี้ยงอะไรเราเลยนี่ นบีอิบราฮิม ทั้งที่นบีอิบราฮิมไม่ใช่เป็นคนตะกละอยากจะกินของเจ้าของบ้านนะ แต่มีฮิกมัตอยากจะรู้ว่าจะเอาอะไรเลี้ยงแก ดูว่าเขาจนจริงหรือเปล่า เผื่อว่ามีอะไรซ่อนหรือเปล่า ก็เลยพูดออกมา ทีนี้ <laughs> ฮูดว่า รอซูลุลลอฮ์หิวแล้ววะ ไม่เป็นไร รอซูลุลลอฮ์อยากจะกินอะไรล่ะ ทีนี้นบีอิบราฮิมว่าอะไรก็ได้ ให้แขกมาบ้านให้พอแขกได้กินมั่ง ฮูดนั้นนะก็หยิบไม้เท้าแห้งๆ ที่พิงอยู่ข้างบ้านแกนั่น ก็ปักลงดิน ทิ่มลงดิน ปัก ไม้เท้าแห้งนั้นนะสดต่อหน้าต่อตา และก็แตกเป็นสี่ปาง ดูตา ปางหนึ่งเต็มไปด้วยลูกอินทผลัม อีกปางที่สองเต็มไปด้วยลูกองุ่น ปางที่สามเต็มไปด้วยส้มแป้น คือทุกปางมีผลไม้ทั้งนั้น ทีนี้บอกนบี เจ้าของบ้านนั่นนะ นูห์เนี่ย ว่าที่เป็นวะลีเมื่อกี้ รอซูลุลลอฮ์อยากจะกินลูกนะ กินไปเลย ทีนี้นบีอิบราฮิมก็หยิบก็กิน นบีอิบราฮิมทึ่งเลย หยิบองุ่น องุ่นที่แกหยิบมาทั้งชีวิตที่แกกินไม่เคยอร่อยเท่านี้มาก่อน อร่อยจริงๆ กินเยอะทีเดียว หยิบส้มแป้นแล้ว ก็ต้องทึ่งในรสชาติส้มแป้นอีก อะไรมันจะอร่อยขนาดนี้ หยิบอินทผลัมก็เช่นกัน อร่อยจนน่าทึ่ง ทีนี้พอกินกินกินจนกระทั่งอิ่มแล้ว นบีอิบราฮิมก็หยุด นูห์นะก็กินเหมือนกันนะ กินสองคนนั่นแหละ ก็ถาม ยารอซูลุลลอฮ์ อิ่มแล้ว นบีอิบราฮิมก็ว่า อิ่มแล้ว นูห์ก็เลยถอด เจ้าของไม้เท้าแห้งๆ ก็ถอด ดึงออกมา พอดึงออกมาปั๊บ ไม้เท้าที่สดเมื่อกี้ แห้งทันตาเลย วูบ ไอ้ต้นไม้ก็ลงแปรสภาพกลายเป็นไม้เท้าแห้งๆ เหมือนเดิม แล้วก็พิงไว้ที่เดิม นั่นแหละครับ จะบ่งบอกว่าวะลียุลลอฮ์จะหมายถึงคนที่อัลลอฮ์รัก หัวใจเขาสะอาด ผูกพันกับอัลลอฮ์ตลอดเวลา เลยสิ่งกะรอมัตมากมายเกิดขึ้นกับเขา ในขณะที่กับเราไม่ได้เกิด เพราะเราไม่ได้เป็นระดับนั้น ถ้าระดับนั้นอัลลอฮ์ก็ให้เหมือนนั่นแหละ ทีนี้วกมาคำถาม ส่วนระดับมุตาวาซิต คนมุตาวาซิต เกี่ยวกับวิชาตะซาวุฟ เมื่อกี้มุบตะดี เอามุตาวาซิต มุตาวาซิตนี้อุลามะว่า เขาจะซิกรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้เหมือนเดิม แต่ถ้าเขาซิกรอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ ก็ได้สำหรับเขา แต่นั้นน่ะมุตาวาซิต ถามว่าถ้าเรามาซิกรได้ไหม ถามว่าเรามุตาวาซิตไหมล่ะ ถ้าไม่ใช่ระดับมุตาวาซิต ซิกรเหมือนเดิมนั่นแหละ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อันนั้นดีที่สุด แต่ไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ ไม่ใช่ซิกรนะ ซิกรเหมือนนั่นแหละ แต่ไม่ใช่ระดับเรา เข้าใจหรือยังทีนี้ แต่เมื่อถึงขั้นมุนตะฮี มุนตะฮีนี่ระดับสูงสุดของมุตาวาซิต ของตะซาวุฟ ที่อุลามะบอกว่า ถ้าซิกรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็ได้เหมือนเดิม อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็ได้เหมือนเดิม แต่ก็อนุญาตสำหรับเขาที่จะซิกรคำว่า ฮู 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 แต่นั้นนะระดับมุนตะฮี ถามว่าสมัยนี้มีไหมล่ะ ถ้ามีก็นู่นวะลีอับดาลนู่นแหละ วะลีกุตุบนู่นแหละ ระดับเรานี่ไม่ใช่ ฉะนั้นเราซิกรแบบเดิมนั้นดีที่สุด ก็คือ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ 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 อันนั้นถูกต้องที่สุด